ครับผมกลับมาเบิ่งอีกนะครับ แปลงหนึ่งนะครับ ที่มีหญ้าก้องแขนนะครับ หรือว่าหญ้าแดง บางคนก็เอิ้นหญ้าดอกธูปนะครับ ผมให้สังเกตง่ายๆโคนมันจะออกสีแดงและเลือเข้มเลยนะครับ ผมเวลาออกดอกออกมานะครับ ดอกมันนี่จะเป็นคือการดอกธูปนะครับ ผมนี่เดี๋ยวจะพามาเบิ่งครับว่าหญ้าตายดีส่ำใดนะครับ ผมนี่อ่ะเดี๋ยวมาถอนให้เห็นให้เห็นเลยนะครับ ผมอ่ะตากล้องมันอย่างนี้เลยครับ นี่มาเบิ่งนะครับผม เดี๋ยวจะดึงขึ้นให้เบิ่งนะครับหนึ่งสองนี่นะครับผม เนี่ยครับหนึ่งสองนี่นะครับผม เนี่ยครับแผ่นกล้องไปเลยนะครับมือกล้องห้องปัญญานี่ตายดีซ้ำเลยนะครับ นี่กำลังยืนลงนะครับ เขาก็ยังเขียวอยู่นะครับอ่ะฟังนู่นครับมือกล้องเฮาอ่ะมาเบิ่งใกล้ๆนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับ ของแท้นะครับ ของแท้แท้ว่านะครับผม นี่ตายดีเป็นดีครับ ของแท้แท้ว่านะครับ ติดตามผลงานบ่ต้องห่วงนะครับร้านของเฮาบ่ทิมบ่ปาฉีดแล้วนำมาเบิ่งให้พร้อมนะครับ นี่ เริ่มมีดำปีนะครับ ผมเนี่ยเอาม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 าเบิ่งเลยนะครับ นี่ทุกหญ้านะครับ ผมเนี่ยต้นสโหนก็มีนะครับ ส่วนมากต้องแขนนะครับ แปลงมีราบนิดหน่อยนะครับ ที่เห็นได้ชัดเลยครับ ใบเนี่ยของแขนทั้งนั้นเลยครับเนี่ยตายดีตายดีครับ เนี่ยโชว์ให้เห็นเห็นอีกจักอาโชว์โชว์เลยครับเนี่ยครับเนี่ยครับแห่งไปเลยนะครับ ผม ของแท้แท้ว่านะครับผม อ่าไผมีปัญหาเรื่องหญ้าก้องแขนหญ้าแดงหญ้ากระดูกไก่นะครับ จบปัญหาง่ายๆเพียงท่านโทรมา ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หก เก้า เจ็ด หนึ่ง นะครับ ร้านเรายินดีให้คำปรึกษาครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ